ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาติดตั้ง P-save นะครับใส่ Isuzu นะครับเครื่อง 2005 นะครับ ที่วังโมกนะครับช่วงเช้านะครับ รถรุ่นนี้นะครับจะใส่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะครับอุปกรณ์ที่ผมถอดมานะครับนี่นะครับจะมีน็อต นะครับน็อตเราถอดมานะครับอันนี้คุมอย่างนี้ไว้นะครับถอดมานะครับ ตัวแรกนะครับเราจะใส่ตรงลิ้น ID นะครับลิ้น ID เราจะใช้รหัสนะครับ JZ นะครับใช้บีบตัวเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้มีคอมมอนเรลนะครับ 2005 คอมมอนเรลนะครับ บีบตัวเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับตัวแรกนะครับตรงลิ้น ID นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบนะครับตัวที่2นะครับเราจะตั้งให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวที่2ครับใช้รหัส FF ใส่ง่ายๆครับท่านซื้อไปใส่กันได้นะครับ บีบอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับสวมเข้าไปนะครับสวมเข้าไป นะครับนี่นะครับสวมเรียบร้อยครับนี่นะครับสวมเรียบร้อยพร้อมติดตั้งนะครับตัวที่3นะครับก็คือท่อยางที่เราถอดไว้นะครับที่ติดจากตัวนี้นะครับเราใส่ที่ท่อนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับรหัส NM นะครับใส่ลงไปเลยนะครับบีบตัวเข้าไปนิดนึง ครับใส่ลงไปนะครับใส่เป็นลึกหน่อยนะครับประมาณเซน2เซนนะครับ3เซนนะครับเพราะว่าเราจะต้องสวม ลงไปทางด้านล่างนะครับ ตอนใส่ต้องระวังด้วยนะครับคมนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะสวมใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะประกอบนะครับประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับประกอบกลับเหมือนเดิม พอประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะสตาร์ทรถนะครับ รันเครื่องรถนะครับเร่งไปที่ 2,000 รอบประมาณ5 นาทีนะครับทิ้งไว้นะครับแช่ไว้เลยนะครับ 2,000 รอบ 5 นาทีหลังจากที่ครบ 2,000 รอบ 5 นาทีเสร็จนะครับ เราก็ เบิ้ลเครื่องนะครับ 3,000 รอบประมาณ 4-5 ครั้ง นะครับก็เป็นอันจบสิ้นนะครับพิธีการติดตั้งนะครับสาขาพิจิตรนะครับช่างยศนะครับ 0953069903 อีกครั้งนะครับช่างยศนะครับ 0953069903 นะครับยังไงนะครับลองไปดูนะครับบนถนนจริงนะครับ แนะนำลูกค้านิดนึงนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ P-save ของเราเนี่ยช่วยประหยัดน้ำมันนะครับลูกค้าต้อง ค่อยๆนะครับค่อยๆเหยียบไล่คันเร่งนะครับอย่าเหยียบลึกนะครับเพราะว่าถ้าเหยียบลึกเนี่ยรถมันจะทำให้รถอืดนะครับเท้าเราต้องรู้จัก นะครับเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับมันก็จะไหลไปเป็นกิโลเลยนะครับสำหรับวันนี้การติดตั้งในช่วงเช้านะครับก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ